สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าทักเกอร์คาร์ลสันอายุ 54 ปีซึ่งเป็นอดีตพิธีกรสหรัฐชื่อดังจากรายการ Fox News ที่หันมาทำรายการของตัวเองที่ออกอากาศใน X ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2565 ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอสั้นจากกรุงมอสโกประเทศรัสเซียครับประกาศว่าเขากำลังจะกลับมาสัมภาษณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเพื่อเปิดโลกให้ชาวอเมริกันรับฟังเกี่ยวกับความจริงของสงครามในยูเครนทำให้เขาจะเป็นคนอเมริกันคนแรกที่สัมภาษณ์ปูตินนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี 2565 เขากล่าวว่าสื่อตะวันตกส่วนใหญ่นั้นโกหกผู้อ่านและผู้ชมด้วยการงดพูดความจริงพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าสื่อสหรัฐไม่มีความพยายามที่จะพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนับตั้งแต่ความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นในขณะที่หน่วยงานต่างๆของสหรัฐได้เปิดโอกาสให้วลาดิเมียร์เซเลนสกี้ได้พูดคุยอยู่บ่อยครั้งซึ่งเขาชี้ว่านั่นไม่ใช่การสื่อสารของมวลชนมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลการโฆษณาชวนเชื่อที่น่าเกลียดที่สุดแบบที่ฆ่าผู้คนได้ พร้อมบอกว่าเนื่องจากไม่มีใครบอกความจริงกับพวกเราคนส่วนใหญ่ในประเทศพูดภาษาอังกฤษจึงไม่ตระหนักว่าสงครามครั้งนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ความขัดแย้งในยูเครนได้เปลี่ยนรูปแบบสมดุลทางการทหารและเศรษฐกิจไปทั่วทั้งโลกแต่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ไม่รู้และพวกเขามีสิทธิ์ที่จะรู้ทุกสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับสงครามที่พวกเขาเข้าไปพัวพันพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเสรีภาพในการพูดเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของชาวอเมริกันที่ไม่สามารถพรากไปได้แม้แต่คนที่นั่งอยู่ในทำเนียบขาวนอกจากนี้ทักเกอร์คาร์สันนั้นยังบอกนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐสอดแนมติดตามข้อความของเขาในปี 2564 เมื่อเขาพยายามที่จะสัมภาษณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจบท้ายด้วยเขาเชิญชวนให้ชาวอเมริกันดูการสัมภาษณ์ที่จะออกอากาศฟรีแบบไม่มีตัดต่อบนเว็บไซต์ของเขาและทางแพลตฟอร์ม X และตัดสินใจด้วยตัวเองในฐานะพลเมืองที่มีอิสระและไม่ใช่ทาสอย่างไรก็ดีคริสเตียนอมันดูนักข่าวรุ่นเก่าจาก CNN ตอบกลับทางด้านทักเกอร์คาร์สันว่าไม่มีความจริงที่สื่อไม่พยายามสัมภาษณ์ปูตินโดยเธอเขียนว่าทักเกอร์คิดจริงๆหรือเปล่าว่าพวกเรานักข่าวไม่ได้พยายามสัมภาษณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินทุกวันนับตั้งแต่เขาทำสงครามในยูเครนอย่างเต็มรูปแบบมันไร้สาระเราจะขอสัมภาษณ์ต่อไปเหมือนที่เราทำมาหลายปีแล้วทักเกอร์คาร์สันถูกพบเห็นครั้งแรกที่กรุงมอสโกเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาและเมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่เขาอาจถูกสั่งห้ามเดินทางกลับเข้าสหรัฐอเมริกาหรือว่าถูกติดคุกเขาตอบว่าความคิดนั้นเป็นเรื่องที่บ้ามากทั้งนี้ทักเกอร์คาร์สันนั้นเป็นพิธีกรรายการข่าวภาคค่ำที่มีเรตติ้งสูงสุดในสหรัฐอเมริกาแต่ถูก Fox News ไล่ออกเมื่อเดือนเมษายนโดยที่ไม่มีคำอธิบายซึ่งเขากลับมาอีกครั้งด้วยการทำรายการของตัวเองผ่าน X หรือว่า Twitter นะครับ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างยิ่งนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่เขานั้นจะทำการสัมภาษณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ต้องรอดูนะครับว่าบทสัมภาษณ์นั้นจะออกมาอย่างไรในสิ่งที่เขาบอกว่าเขาต้องการสื่อให้ชาวอเมริกันตาสว่างเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนหลังถูกสื่อในประเทศโกหกและปิดตามาโดยตลอดครับ